ส่องของขวัญเคนให้เอสเธอร์ เห็นจิ๋วๆแบบนี้ราคาสูงปรี๊ด เป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิง ที่เคยถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ ระหว่างเคนภูภูมิกับเอสเธอร์ แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็มีภาพคลิปน่ารักๆออกมาให้ได้ชม ท่ามกลางแฟนๆโล่งใจ ไม่ใช่แบบข่าวลือเลิกกันแต่อย่างใด วันนี้เราพาไปส่องของขวัญที่หนุ่มเคนได้มอบให้สาวเอสเธอร์ เป็นลูกสุนัขพันธุ์มอลทีส ขนาดตัวเล็กจิ๋วขนปุยน่ารัก และปัจจุบันก็นิยมเลี้ยงกันเป็นอย่างมาก ซึ่งราคาน้องสุนัขมอลทีส ถ้าเป็นสายพันธุ์แท้ที่มีใบเพชรดีกรี หรือใบรับรองพันธุ์ประวัติรับรอง ราคาจะสูงกว่า สามหมื่น บาท จนไปถึงหลักแสนเลยทีเดียว